รวยด้วยฮวงจุ้ยเชิญครับมาคุยได้กับอาจารย์ อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดวางตำแหน่งที่ทางและฮวงจุ้ย คู่หูของอาจารย์ก็มาเธอชื่อว่าปลาและคุณจินดาพรเธอสวยร่างอรชรจะพาคุณจรไปชิมทั่วไทยทุกร้านและภัตตาคารเธอไม่เกลียดค้านจะพาคุณไปอร่อยได้อย่างมั่นใจแถมรวยได้ด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
อุ้ยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้ามาสู่รวยด้วยฮวงจุ้ยครับ
และรายการสิงห์อร่อยนอกบ้านค่ะ
วันนี้ถอยจนสุดแผ่นดินแล้ว
ถอยไปไม่ได้อีกแล้ว
ใช่
<laughs> อาจารย์ทำอะไรอ่ะใส่หมวกอะไรอ่ะ
<laughs> ก็ปลาพาผมมาที่ไหนล่ะที่นี่เรียกอะไร
อำเภอแหลมงอบ
แหลมงอบผมก็ต้องมีงอบใส่ไว้บนหัว
โห
ครับ
เหมาะมากเลยอาจารย์
เหมาะครับวัน
ดูหล่อขึ้นด้วยแหลมงอบนะคะท่านผู้ชมคะ
<laughs> ทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหว ได้กินมันก็มีความสุขทุกทีจริงไหม
ก็เป็นธรรมดาคนเรามันก็ต้องมี movement ไปนู่นไปนี่บ้างใช่ไหมชีวิตคนเราจะนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้รายการไม่ใช่ธรรมดานะ
ก็ไปเรื่อยๆไปทั่วประเทศไทยแล้วแต่ว่าลูกค้ารายไหนจะสนใจให้เราไปถ่ายทำ
และวันนี้จะให้ผมข้ามไปตอนนี้ฝั่งเขมรเหรอทางนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจารย์สุดแผ่นดินตะวันออกอะค่ะ
ครับทำไมวันนี้มาจังหวัดตราด
ก็มัน SoGood อะ
อ๋อมีความสุขดีมีสิ่งดีๆ
ใช่ก็รู้สึกดีๆก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้สึกดีๆกับเราและเวลามาที่นี่นะคะถ้ามาเที่ยวตราดเรียกง่ายๆเราอยู่กันที่ตราดตอนนี้ถ้ามาเที่ยวตราดเนี่ยก็จะมีร้านอาหารแนะนำเยอะแต่วันนี้เราก็จะมีร้านหนึ่งที่ให้อาจารย์มาช่วยดูฮวงจุ้ยด้วยค่ะ
ครับ เรามาโซนตะวันออกท่านผู้ชมครับตะวันออกคือ การ เป็นธาตุไม้ธาตุไม้เพราะนั้นใครที่มาอยู่โซนตะวันออกเนี่ยมันเป็น
มันใช่ธาตุไม้เหรออาจารย์ถ้าตะวันออกเขาติดทะเลนะมันไม่ใช่ธาตุน้ำหรอ
ไม่ใช่ของฮวงจุ้ยทิศใต้ธาตุไฟตะวันออกธาตุไม้ตะวันตกธาตุทอง
อ๋อ อืม เหรอ
ทิศเหนือธาตุน้ำ
อุ้ยอ๋อปาก็คนทิศเหนือ
ครับเพราะนั้น
ก็คนธาตุน้ำ
คนตะวันออกจะเป็นคนที่พัฒนาอยู่ตลอด
มันด้วยฮวงจุ้ยใช่ไหมอาจารย์
ส่วนหนึ่งแต่ตราดแปลกนะ ผมว่ามันเป็นบ้านเมืองที่คนอยู่แบบสงบมากกว่า
ก็ส่วนใหญ่อาชีพเขาน่าจะทำประมงกันอยู่แล้ว
ใช่
ทำไร่ทำสวนบ้างนิดหน่อยแต่ว่าอาชีพหลักก็คงหาของในทะเลนี่แหละที่เราได้กินของทะเลก็น่าจะมาจากทะเลที่นี่เหมือนกัน
ฉะนั้นใครถ้าคิดจะเปิดร้านอาหารที่ตราดนะผมว่าต้องต่อสู้กันหลายอย่าง
เนื่องจากว่าใครๆก็มีทะเลมาโชว์
ถูก
อ๋อ
ฉันอยากจะ
เราจะหาเอกลักษณ์ของร้านเราได้ยังไง
กินฉันลงลุยเองเลย
อ๋อไม่ต้องรอซื้อมาเอาเองก็ได้นะคะ
เอาละไม่เป็นไรครับวันนี้คุณปลาจะพาไปร้าน
ตอนนี้ก็พาไปร้าน SoGood ค่ะแต่ว่าเรามาเก็บแลนด์มาร์คของที่นี่ค่ะเขาบอกว่าถ้ามาตราดเนี่ยต้องมาถ่ายรูปที่
ครับ ขึ้น ประภาคาร
ตรงนี้ค่ะประภาคารแหลมงอบแล้วอาจารย์ก็ซื้องอบเป็นหลักฐานนะคะว่ามาจริง
ครับ ใช่ครับ
เป็นไงคะอาจารย์เดี๋ยวไปดูฮวงจุ้ยเจ็บเลยนะ
มี ลมก็เยอะครับลมก็เยอะ
ลมแรงทะเลแบบตอนเนี้ย
ครับพอเปิดงอบแล้วเสียงมันจะใสขึ้นเอาไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับวันนี้ฝากขอบคุณสิงห์ไลท์ด้วยนะครับ
อ๋อ โอ้โหสิ่งไร้ตามมาถึงนี่เลยเหรอคะโอ้โห
ใช่ มาทุกที่ที่มี
อ๋อไปทุกที่ที่ไปได้ใช่ไหมคะ
เชฟดีเอาละครับวันนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยและ
สิงห์อร่อยนอกบ้านค่ะ
ฟันธง
เย้ไปเดินเที่ยวตรงนู้นไหนอาจารย์
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาสู่ช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยวันนี้ผมมาอยู่ร้าน SoGood ซึ่งอยู่ข้างบน แต่ที่นี่นะเขาจะมี2กิจการกิจการตัวล่างกับตัวบน มาแล้วผมก็อยากให้ความรู้ท่านผู้ชมนะครับทีนี้เราไม่ได้เกี่ยวข้างล่าง ข้างล่างร้านหันหน้าสู่อ่างเก็บน้ำ ที่ใหญ่แล้วโล่งน้ำคือถนนหนทางแล้วถนนด้วย เมื่อมีจุดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องคิดดูว่าทั้งหมดหันหน้าทางนี้ พอเราเจอโซนข้างล่างนะครับประตูมาเปิดอย่างนี้ครับ แล้วไม่ได้กินตรงๆนะครับกินวกเข้าอย่างนี้อีกครับแปลว่าปากเรามากินด้านข้างอันนี้ไม่ถูกต้องเลยครับ นี่คือโจทย์หนึ่งเวลาคุณเปิดร้านอาหาร เสร็จแล้วเราก็มาดูทิศทางครับ ทิศทางเป็นทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งในโจทย์ของเข็มทิศว่าช่องตรงกลางนี้เราต้องเปิด ปากของร้าน ให้ได้ตรงกลางฉะนั้นผมก็บอกว่า เราก็ยกตัว เอสบาร์ตัวนี้ ออกทุบเป็นประตู ยื่นเป็นปากออกมานิดหนึ่งเป็นซุ้มแล้วเข้า อันนี้จะได้ work ได้ฉะนั้นนี่คือความรู้ที่ท่านผู้ชมที่ติดตามช่วงรวยของฮวงจุ้ยเวลาเปิดร้านต้องคำนึงถึงตัวนี้ด้วยตรงนี้คือถนนที่รับด้านหน้า แล้วเข้า พอเข้าปั๊บ ร้านเขาเรามองขึ้นดูนะครับคนหัวใจสิง SoGood นะหันหน้าไปทางนี้ครับมานี่เลยครับพอมาถึงตรงนี้ครับเนี่ยครับนี่กลายเป็นที่โล่งสำหรับที่จอดรถทั้งหมด เรามีศาล องค์พระพิฆเนศ อยู่ตรงนี้ครับ เรามองทะลุนี่เลยครับท่านผู้ชมดูครับเห็นไหมครับจะเห็นนี่คือเข้าไปหน้าร้านแล้ว บันไดขึ้นทางนี้ เมื่อบันไดขึ้นทางนี้มันจะมีกฎเกณฑ์เราก็ต้องเช็คทิศทางใหม่ จากด้านโน้นข้างหน้าด้านนี้ก็มาเป็นข้างหน้าเมื่อเป็นอย่างนี้ตำแหน่งข้างหน้ากับข้างหลังเนี้ย เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า คุงกับกึ่งในทางฮวงจุ้ยครับ ดังนั้นฝั่งนี้กลายเป็น ภูเขาปิดกั้นทางเข้าฉะนั้นผมก็จะตัดตั้งแต่ตรงนี้ครับตั้งแต่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ แล้วตอนนี้ ผมจะเป็นทางเข้าไปให้หมดเลยครับ นะ เราก็จะเดินเข้าทางนี้นะครับมาดูครับ มาเข้าทางนี้ วิ่งเดินเข้ามาทางนี้ ปั๊บมาเลย อันนี้เป็นโซนข้างล่างไม่เกี่ยวสำหรับร้านนี้ครับ โซนนี้ครับ โซนนี้เราหันออกไปขวามือช่องนี้ต่อไปจะโล่งเราทำน้ำพุน้ำล้น รับเพื่อดึงกระแสทั้งห่วงและจุ้ยให้ก่อเกิดก่อนจะผลักดันขึ้นไปข้างบน ใช่ไหมฮะทำไมฮะ จะมองตามผมไม่ได้ค่อยๆนะฮะเราจะมองพับตัดไปขึ้นข้างบน ครับ เอาละ เมื่อมาถึงตรงนี้ จุดนี้จะเป็นตัวจุดปะทะ จุดนี้จะกลายเป็นขวามือเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวจากโน่นมา เอารถตัวนี้ครับ มาอยู่ตรงนี้ครับ ไว้ถ่ายเล่นเพราะตรงนี้เราไม่เข้าแล้ว อันนี้ต้องเป็นจุดเด่นไม่ใช่เป็นอย่างนี้พอเป็นจุดเด่นคนก็จะวิ่งเข้าอย่างนี้ครับ ฮะแล้วก็จะเจอเคาน์เตอร์ ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะหันมาทางนี้ลูกค้าผ่านมาก็จะเห็นกันหมด ใช่ไหมแต่ตอนนี้มา <laughs> เขายังไม่เปิดร้านนะฮะเรามาวิเคราะห์กันก่อนพับแล้วก็จะตัดประตูเข้าตรงนี้ครับ มาเนี่ยครับ เอาละครับ มันเป็นกฎเกณฑ์ของเข็มทิศสัมพันธ์กับชัยภูมิพอเราเข้ามาปั๊บนะฮะที่ตรงนี้ค่อนข้างลึก แล้วโจทย์คือเขาตั้งเวทีไว้ตรงนี้แล้ว เวทีจะหันหน้าไปทางโน้นแสดงว่าฝั่งโน้นต้องมีแรงจูงใจ ให้เคาน์เตอร์อันนี้มองไปทางนี้ครับเรามองก็คือจากประตู จะซ้ายหรือขวาก็ตามถ้ามีที่จะลึกไปในที่สุดท้ายที่ลึกเนี่ยต้องมีความสว่างให้นึกออกนะครับว่า คิดดูครับคนที่มาเนี่ยครับ เหมือน แมลงสักตัวหนึ่งเวลาไฟสว่างมันก็จะวิ่งไปหาจุดนั้นเพราะฉะนั้นจุดสุดมองทางนี้เนี่ยจะมีโต๊ะพูอยู่อีกหนึ่งตรงโต๊ะพูนั้น เป็นจุดที่สว่างกว่าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ นี่คือโจทย์หนึ่งนะครับแล้วพอเข้าไปจากประตูนี้วิ่งไปสุดเลย จะต้องมีอีกจุดหนึ่งซึ่งสว่างเราเห็นแล้วเราอยากวิ่งไปหา โจทย์นี้จะไม่ได้เป็นทุกร้านเป็นเฉพาะเคาน์เตอร์ตรงนี้ มันมีอยู่แล้วเพราะมันเป็นดนตรีแล้วเป็นชุดที่ นักร้องก็อยู่ทุกคนก็จะหันมาจุดสนใจตรงนี้ใช่ไหมนี่คือจุดสำคัญ แต่นี่คุณปลา มานั่งบีบคั้นให้ถึงช่วงต่อไป
กำลัง
<laughs> ถูกไหม
<laughs> ไม่ได้บีบคั้นมานั่งดูของอร่อย
อ๋อดูเมคบายตอสนะเดี๋ยวถึงรายการฉะนั้นท่านผู้ชมครับ
เออ
ร้านนี้ผมก็เลยจัดไว้2ประเภทประเภทหนึ่งเราหันหน้าไปสู่ทางโล่งเปิดประตูถูกทาง แล้วทุกร้านเอาโจทย์ของร้านว่าเรานั้นหันหน้าไปไหน เคยสังเกตไหมครับบางร้าน นั่งหันหลังให้ลูกค้าบางร้านนั่งหันหน้าให้ลูกค้าแต่มีอะไรปิดบังอยู่
อืม
นี่คือโจทย์สำคัญแต่ร้านอาหารฮวงจุ้ยคุณจะดีเท่าไหร่ คือการบริหารภายในมันอาจจะคล่องตัว แต่ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของรสชาติอาหาร
แต่
กับการบริการที่สำคัญที่สุด
ต้องอร่อยค่ะ
ครับผมก็เลยจะพักตรงนี้แล้วโยนต่อไปในช่วง คุณจินดาพรช่วงไกล
สิง อร่อยนอกบ้านเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไร
นะ
บางคนบางร้านเนี่ยหันหลังให้ลูกค้าแต่ปลาหันหน้าให้ท่านผู้ชมนะคะกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวช่วงของสิงห์อร่อยนอกบ้านร้าน
ใช่
SoGood Chill 168 เนี่ยนะมีอะไรอร่อยอีกเยอะเลย
ครับ เมื่อกี้ ตอนแรกอุตส่าห์ไปยืนอยู่ริมไอ้ชายแดน
อ๋อฮะ
ริมแม่น้ำนะ
แหลมงอบอำเภอแหลมงอบ
ใช่ใช่ อยากจะปล่อยปลาลงน้ำแต่กลับมาโผล่ที่ร้าน SoGood นี่
อ่า
มันต้องดีจริงถึงอยู่ SoGood ได้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะช่วง
เอาปลาอยู่จัดการนะครับพักสักครู่ครับ
อาหารอร่อยบนโต๊ะค่ะ
น้ำส้มสายชูแท้ตราอสอ รอ
พบกับช่วงเคล็ดลับของฮวงจุ้ย by อสรครับ เคล็ดลับของฮวงจุ้ยกับผมธนากร ตันอาวัชนการวันนี้ มีหลายท่านถามกันมามาก เวลาเข้าไปในห้อง หรือไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกหรือห้องนอน ห้องนั้นมีหลุม มีหลุมมีคาน แล้วเราจะจัดอย่างไร ผมบอกไว้เลยครับ วันนี้เป็นความรู้ครับ เราให้แบ่งฟ้าและดินนะฮะเพราะฮวงจุ้ยนี่มีข้างบนและข้างล่าง ถ้าเราเข้าไปข้างบนสิ่งที่ยื่นลงมาแปลว่าฟ้ากำลังจะถล่ม ฉะนั้นถ้าข้างบนมีคานมีเสา ทุกอย่างที่พุ่งลงมาข้างดินนั้นผิดฮวงจุ้ยหมด แต่ถ้ามันเป็นหลุมเข้าไป เปรียบเสมือนท้องฟ้าที่กำลัง ลึกเข้าไปข้างบนนั่นถูกต้องครับ ส่วนข้างล่างอีกแล้วครับ ถ้าข้างล่างเนี่ยเป็นหลุมลงไปนี่ผิด ข้างล่างต้องนูนขึ้นมา เพราะเป็นพื้นดิน ฉะนั้นสองอย่างนี้เราก็มารวมกับสีสันครับ คุณจะทาสีในห้องด้านบนต้องเป็นสีอ่อน เพราะท้องฟ้านั้นมันใส ส่วนแผ่นดินนั้นต้องเป็นสีทึบ เพราะแผ่นดินนั้นหนักแน่น นี่คือเคล็ดลับของฮวงจุ้ย จัดให้ถูก ทาสีให้สวย ชีวิตจะมีความสุข ติดตามผมตอนหน้า ต้องขอขอบคุณอสรน้ำส้มสายชูกลั่น 5% มั่นใจมากว่า 50 ปีแล้วครับ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อกี้อาจารย์แบบแหมถูกกดดันปลาก็กดดันค่ะเพราะว่าไปกดดันเฮียคาวค่ะต้องบอกนะคะท่านผู้ชมคะปกติเฮียคาวต้องทำอาหารเองใช่ไหมแต่วันนี้ร้านของเรานะคะเฮียคาวบังคับลูกน้องทำแทนไม่งั้นต้องทำเองค่ะอาจารย์คะนี่คือเจ้าของร้านนะคะเฮียคาวหรือว่าคุณศิรเมธสิริวรเศรษฐกุลค่ะและ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮียคาวสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้เราอยู่กันที่
ครับ
Chill 168 และ ต้องเรียกว่าชื่อ Chill 168 and so good นี่เป็นไงคะอาจารย์ดูฮวงจุ้ยของร้าน
ครับ เฉพาะเลข168 6ลกซิ่ว
อ๋อเหรอปาไม่รู้เลยนะปานึกว่าบ้านเลขที่ของร้านอยู่แล้ว
ใช่ ครับ คนจีนชอบถือว่าเป็นดาวมงคลไม่มีคำว่าเสื่อมเลข3ตัวนี้
อ๋อ เอาละค่ะวันนี้เมนูอร่อยของสิงห์อร่อยนอกบ้านต้องบอกว่า
ฮะ
ถ้าเราไม่มาร้านนี้เนี่ยนะแสดงว่า พลาดค่ะเนี่ยค่ะเมนูแรกเมนูจานแรกเอาจานนี้ก่อนดีกว่านี่ค่ะยำอะไรป่ะเนี่ย
ครับยำสี่ไข่ครับ
สี่ไข่
อะยำสี่ไข่มีไข่อะไรบ้างคะ
มีไข่หมึก ไข่แมงดา
ไข่หมึก อ๋อนี่น่าจะเป็นไข่หมึก
ไข่หมึกไข่แมงดา
แล้วไข่แมงดา
ไข่ปลาริเซียว
ไข่ปลาเรียวเซียวนี้กลมๆเหลืองๆใช่ไหม
แล้วก็ไข่เค็ม
แล้วก็มีไข่เค็ม
อ๋อมีไข่เค็ม
อาจารย์เสียววาบเลยใช่ไหมอ่ะแน่ใจนะจานนี้อร่อยใช่ไหมเฮีย
อ่า
มั่นใจทุกอย่าง
นี่
แน่
มั่นใจทุกอย่างแต่ว่ารู้สึกว่าสูตรการยำนี่ค่อนข้างจะเป็นเหมือนของโบราณหน่อยนะเป็นไงน้ำยำอาจารย์
โอ้โหนี่นะไปเคี้ยวไข่แมงดาเข้าไปสุดยอดมากเลยไม่ได้กินไข่แมงดามานานแล้วเนี่ย
เหรอ
อืม
มันกรุบๆมากเลยนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาเมนูต่อไปดีกว่าค่ะอันนี้คือ
ปลากระพงฉู่ฉี่
อื้อหือชิ้นเบลเลอร์เลยนะ
โอ้โห เราเห็นสีสันการฉู่ฉี่นี่ ก็ให้รู้เลยนะว่าคนเขาแน่จริงนะอาจารย์
เฮ้ยปลากระพงเขาทำฉู่ฉี่ด้วยเหรอผมเห็นแต่พวกปลาทูปลาอะไรนั่นเอง
นี่ ไม่ค่อยเจอ เขาจะใช้ปลาเล็กๆฉู่ฉี่เขาก็ใช้ปลาเล็กๆแต่นี่เขาใช้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
อืม
อันนี้เมนูอะไรคะเนี่ยดู
อันนี้หมูผัดกะปิครับ
โอ้
อืม
สามชั้นสามชั้น
โห อันนี้เป็นของพื้นบ้านที่เมืองตราดป่ะ
ครับ
ต้องใช้3ชั้น
ก็แล้วแต่ฮะแล้วแต่คนแล้วแต่เรา
แล้วแต่เรา แต่ว่าถ้าจะอร่อยเนี่ยหมู3ชั้นมันอร่อยจริงๆค่ะอาจารย์ลอง
กะปิของตราดเองไหม
ครับ
นี่เขาจะไปเอาแถวตรังมาเหรอคะอาจารย์กะปิเขาก็ต้องของจังหวัดเขาสิคะ
แถวเนี้ยนะ <laughs> แหม
เป็นไงใช้ได้ไหมอาจารย์ เห็นแล้วแบบอยากจะสั่งข้าวมาสักจานนึง
ผมทำไม่เหมือนใครหมูผัดกะปิเนี่ยรสชาติ
อืม
เหรอ
ไม่เหมือนที่อื่นนะ
มันมีเคล็ดลับตรงไหนถามก่อน
มีทั่วไป
หนึ่งชิ้นใหญ่ก็เป็นแผ่นก็ไม่ได้ชิ้นเล็กๆไง
เฮีย อาจารย์ให้เฮียบอกนะเฮียเขาบอกผมทำไม่เหมือนใคร
อ่า
ครับผมจะใส่กะทิด้วย
อ๋อ
อ๋ออุ้ยอ๋อพร้อมกันเลย
ครับ
นอกจากเนื้อหมู3ชั้นยังมันอร่อยแล้วยังมีกะทิลงไปนิดนึงอาจารย์อย่าเพิ่งเดี๋ยวรอ
สุดยอดสุดยอด เอา
ตอนท้ายเราจะเอาข้าวมาคลุกเลยนะ แต่ตอนนี้เราขอมาที่หม้อนี้ก่อนอันนี้เรียกว่า แก
แกงส้ม
งส้มกุ้ง
ไข่ กุ้งชะอม
อ๋อแกงส้ม กุ้งชะอมนี่อันนี้ก็อาจจะดูเป็นเบสิกนะแต่
รสชาติ
รสชาติ นะถึงเบสิกแต่สั่งเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นน่ะ
ดูมันเข้มข้นเจ้มจ้นมากเลย นะ
ใช้ได้คือน้ำแกงส้มนี่ต้องอร่อย
อ่า
ครับ
ด้วย
คือข้นไม่ขี้เหนียวเครื่อง
อาจารย์นี้ต่อจานนี้ ถ้วยนี้คืออะไรคะเฮีย
จื้อปลาครับเป็นอาหารแบบโบราณโบราณนะบางคนยังไม่รู้จักฮะแต่คนเก่าแก่คนโบราณจะรู้
ชื่อจื้อเป็นภาษาพื้นบ้านของที่นี่ใช่ไหมคะ
ผมก็แต่เด็กมาผมก็
คนตราดเขาจะเข้าใจกันใช่ไหม
เขาก็พูดกันอย่างนี้นะ
ฮะ ฮะ
อ๋อนี่
ก็คือเอามาต้ม
ฮะ
ใส่อะไรบ้างเนี่ยจือเนี่ย
จริงๆต้องบอกคล้ายๆขิง
มีขิงมีปลาฮะ
นี่
ใช่
นี่มีปลาอาจารย์
ไข่
จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนต้มอะไรนะเขาเรียกอะไรเหมือน
เอาน้ำใส่นะครับ
ต้มขิงอะต้มปลาน้ำขิง
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ผมหน่อย ลองดูดิรสชาติเป็นยังไงก่อน
นี่แหละค่ะ เหมือนปลาต้มน้ำขิงไหมอาจารย์
ใช่
ฮะ
อันเนี้ยเหมือน
มีเห็ดหอม
คล้ายๆไอ้สไตล์ของคนจีนที่ว่า
เขาเรียกอะไรนะต้มนะ
เวลาเราต้องการ
ไม่สบาย
ใช่ใช่
ต้องการของร้อนเช่นน้ำขิงอันนี้เป็นเมนูไม่น่าเชื่อนะมีร้านเดียวแน่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูอีกจานหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าจานเนี้ยต้องบอกว่าปลาชอบมากเลยอันนี้คือ
อืม
ทะเล
ยังไม่ได้ชิมนะแต่ชอบรู้เลย ทะเลผัดแห้ง
ครับ
ผัดแห้งแล้วทะเลนี่เขามีปลาหมึกกุ้งนี่เห็ดหูหนูอันนี้เป็นสไตล์เหมือนแบบคล้ายๆเขาเรียกอะไร เหมือนอาหารโต๊ะจีนคล้ายๆเหมือนพวกกระเพาะปลาผัดแห้ง
อาหารจีนครับ แนวนั้นครับ
แนวนั้นเลย
นี่เนื้อปลา
นี่เป็น
มีปลาด้วยท่านผู้ชมมีปลาด้วยโอ้โห
ท่าทางเป็นฝีมือคนรุ่นเก่าเลยเนี่ยนี่รุ่นเก่า
นี่เฮียทำเองได้หมดทุกอย่างเลยเหรอคะได้หมดเลยนะคะแต่วันนี้ปล่อยนิดนึงให้ลูกน้องออกงานบ้าง
จะได้รู้ว่ารสชาติขนาดลูกน้องทำเนี่ยเป็นยังไง
เอาละอาจารย์
อร่อยจริงๆ
เพลินเลยใช่ไหม แหม
คุ้มค่าที่มาตราดเที่ยวนี้
มาตราดมาเที่ยวคุ้มเลยนะ
เนี่ย บางคนผ่านหน้าร้านนะ มันเหมือนผับ
เหมือนร้านเหล้าอะ
มันเหลือร้านเหล้าแต่ไม่รู้ว่าอาหารที่มานี่มันอาหารครอบครัวทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
ใช่เดี๋ยวถามนิดนึงเนี่ยวงดนตรีที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้มีวงเล่นตั้งแต่กี่โมงคะ
สองทุ่มสิบห้า ครับ
สองทุ่มสิบห้า เป็นต้นไปเนาะ ร้านนี้เปิดบริการตั้งแต่ช่วงกี่โมงคะ
5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็นนะคะท่านผู้ชมมาชิลแล้วก็มา SoGood กันตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง
เที่ยงคืนครับ
เต็มที่เที่ยงคืนค่ะ
ตอนต้นๆถ้ารีบมาก่อนมีลด
ชิล
50% มีอะไรต่อมีอะไร
ตอน3 ทุ่มมีโปรโมชั่นครับ
นี่คือโปรโมชั่นของ
อ้าว
คือลดอาหาร 50% หรือว่าเลือกมิกเซอร์
ที่เฮียคาวจะให้
50% ก็แล้วแต่
เลือกเอา
200แล้วลดเหลือ100เหรอ
ถ้าคุณมาก่อน3 ทุ่มค่ะ
อ๋อ
ถ้าโต๊ะไหนมาก่อน3 ทุ่มเฮียเขาลด 50% เลยให้เลือกเอานะระหว่างมิกเซอร์กับอาหารค่ะอยากให้เฮียคาวบอกทางมาร้านหน่อยนะคะเดี๋ยวเฮียคาวบอกกับทางท่านผู้ชมหน่อยนะคะ
อ๋อถ้ามาต่างจังหวัดก็คือไฟแดงที่3เลี้ยวขวาครับ
โอ้ไฟแดงที่3เลี้ยวขวา
แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆก็จะเจอเองครับ
พูดง่ายเหลือเกิน
ติดกับสัมภากร
พูดง่ายพูดตรง ท่านผู้ชมคะเบอร์โทรถามเฮียเขาเลย ท่านผู้ชมบอกว่าขอเบอร์โทรหน่อยเฮีย
0899395161 ผมยังมีอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้าน หมูย่าง
ถ้าเผื่อท่านผู้ชมแบบอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศอีกร้านหนึ่งของเฮียคือ
ครับ ครับร้านแซ่บเวอร์หมูกระทะครับ
แซ่บเวอร์หมูกระทะอ่ะ
หมูกระทะเลยไปอีก400 เมตรมีกุ้งมีหมึก
อ๋อนี่เป็นหมูกระทะแต่มีทะเลให้เลย
ครับ
ราคาเดียวเลย
มีปลาเผาด้วยครับ
โอ
99 บาท
้ อุ้ย99มีครบยกทะเลมาให้ค่ะ
โอ้ ใช่จากนั้นปลาต้องมอบของขวัญให้แกแล้วแกเต็มใจทำเหลือเกิน
อยู่ข้างหลังเองค่ะของขวัญของพิเศษที่เรามาให้นะคะรับรองเฮียต้องชอบ
นะ
ผลิตภัณฑ์จากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะมอบกระเช้าให้กับเฮียคาวเลยค่ะด้วยน้ำแร่เพอร่าเบียร์ลีโอเบียร์สิงห์และพิเศษค่ะซอสตอสมอบให้ค่ะเขาเรียกว่า Make by ตอสซอสพริก
ซอสพริกนี่เยี่ยมครับ
ค่ะ ให้ทั้งกระเช้าเลยนะคะอันนี้
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยืนยันความอร่อยและทำเลที่ตั้งมานะครับอย่าตกใจทำเลภายในร้านนะเขาเรียกใหญ่โคตรโคตรอันนี้ขอมอบยืนยันความอร่อยครับยืนยันความอร่อยครับ
ประกาศนียบัตรรายการของเรารวยด้วยฮวงจุ้ยและสิงห์อร่อยนอกบ้าน
ครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
ที่ชมรายการของเรานะคะได้ความรู้ได้อิ่มอร่อยแบบเรานะ
ครับ
ถ้าตามมานะคะ
โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้านการจัดวางตำแหน่งที่
ครับพร้อม
โอ้ย
5 4 3 2
อร่อยฮิฮิ
เธอสวยร่าง
เดี๋ยวภาษาตราดเขาไม่มีนะคะ
ใช่ไหม มี
ไม่มีอะ
ระยองฮีสั้นจันฮียาว
ตราดนะคะเฮียพูดภาษาตราดให้ฟังหน่อย
ตราด
มั่นใจแถมรวยได้ด้วยฮวงจุ้ย
พูดฮีฮีแล้วไม่อยากจะพูดเลย
รวยด้วยฮวงจุ้ย
อ๋อเหรอ
รวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
จะ